คลิปนี้ สิบแปด บวกโลกสวยไม่เหมาะเชิญ คุณแม่คะ คุณแม่กินอะไรคะ
หนังหีหนังแตก
คุณแม่ คุณแม่คะ
โอ้ยเหี้ยเลย
ขอนั่งด้วยสิคะคุณแม่ อร่อยไหมคะคุณแม่คะ
ไม่เป็นไรกูจะยัดหาหรือช้างเย็ดไม่เป็นไรกูจะยัดหาหรือช้างเย็ดช้างเย็ด
ข่าวโง่ๆอีกแล้ว เอาคุณแม่ไม่หนาวแล้วคะนี่ค่ะไหมพรม
กูกินแล้วกูจะพานตัว
โอเคค่ะคุณแม่ค่ะ
เหี้ย
เดี๋ยวนุกเดี๋ยวนุกก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อน
โอ้ยมึงจะไปตายไหนก็ไปเถอะไอ้เหี้ยมึงจะไปตายไหนก็ไปเถอะไอ้เหี้ย
แม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
หัวมึงไม่แท้ต้องให้แม่ทำกับข้าวให้ยัดหา
อะไรแม่ คุณแม่ทำให้เองจากใจ
ถ้ามันเป็นผัวกูก็จะไม่เสียใจเลย
เนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะว่าวันพรุ่งนี้พี่ต้องกลับบ้านแล้วไปดูสามี เช้าดูแม่เย็นดูสามี <laughs> เราก็ต้องทำหน้าที่นะคะ เป็นลูกผู้หญิงนะคะเพื่อนๆ เราควรที่จะต้องทำหน้าที่แบ่งเวลา
ผู้หญิงโคตรพ่อโคตรแม่งแล้วเป็นพวงแล้วเป็นพวง
<laughs> แม่ พวงอะไรล่ะ บอกนะแม่ คุณแม่สอนว่าการเป็นกุลสตรีนะคะ คือเช้ามาเราต้องดูแลพ่อแม่ เย็นตอนเย็นกลางคืนเราก็ต้องปฏิบัติสามี
คำพูดมึงพูดเนี่ยนะไอ้นก
อะไรคะคุณแม่
ใครเชื่อมึงอ่ะแม่งเป็นลูกมึงมีลูกเป็นหมา
โอเคค่ะคุณแม่ค่ะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาค่ะ <laughs>
ไปยักตีเหี้ยยักตีเหี้ย